ก็ต้องสวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับผมนะก็ มาอยู่ช่องนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ช่องหวยแม่นๆให้ก่อนออกนะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะครับ ลงคลิปตัวเลขไม่ได้นะครับ ก็ฝากมาดูช่องนี้แทนนะครับ ผมนี้นะครับ เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับผมนะครับ นี่ล่าสุดก็เข้าอยู่แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับเข้ามานะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดติดแล้วนะครับ ล่างตัวเดียวสูตรนี้นะ ก็ลองไปนะครับ ดูได้นะครับนะอีกช่องหนึ่งนะผมลงไว้นะครับ ตั้งแต่งวดที่แล้ว มาเต็มๆนะครับผมนะครับเลข3ล่าสุดนะครับ สูตรนี้นะครับผมใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยเลข4หลัก10ครั้งที่4นะครับผมนะครับ ตัวเลขนี้นะครับเข้านะครับ ตัวเลขมาหลายงวดเลยสูตรนี้นะครับ เข้ามาทุกงวดเลยนะครับ นะล่าสุดนะครับ175นะครับ ก็คือมาดูครับ หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกหลัก หน่วยล่างนะครับงวดล่าสุดนะครับ หลักหมื่นก็คือ เลข1ครับ หน่วยล่างคือ7ครับ แล้วก็บวกด้วย นะครับ หลัก10ครั้งที่4ครับ ก็คือเลข5นะครับผมนะครับ นะ175งวดก่อนก็8นะครับ แล้วก็5ครับ แล้วก็6นะครับงวดก่อนนะครับนี่นะ8 5 6นะเข้าเลข9นะครับ งวดนี้ครับผมก็คือเลขนะครับ2นะครับผมเลข2บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือ9ครับ แล้วก็บวกด้วยหลัก10ครั้งที่4ครับผมตามสูตรนะครับ โอเคงวดนี้ก็คือนะฮะ อันนี้นะ2บวก9บวก1นะครับผม นะครับ มาดูครับ2บวก9บวก1นะตัวเลขที่มาก็คือนะครับ เลข2ก็คือหลักหมื่นนะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลข9ครับนี่นะครับ แล้วก็เลข1ครับก็คือหลัก10ครั้งที่4นะครับ นี่เข้ามานะครับหลายงวดเลยนะครับนี่นะตั้งแต่นี้เลยนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก38นี่นะก่อนหน้านี้นะครับ เข้ามาต่อเนื่องมากสูตรนี้นะครับนี่นะ ตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับ เข้ามานะครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับงวดนี้นะเลข2ครับสูตรนี้ นะครับ มาดูว่านะครับก็ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมนะเพราะว่า ผมย้ายมาไลฟ์สดช่องนี้แทนนะเพราะว่า2ช่องนู้นนะครับ ทำคลิปไม่ได้นะครับผมนะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ให้ ฝากมาดูช่องนี้ด้วยนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ